คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและรัฐมนตรีร่วมกันขึ้นเวทีหาเสียงเป็นผู้ช่วยหาเสียงผิดกฎหมายหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปมาตรา 187 อันเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา 170 วงเล็บ 5 หรือไม่กกต.ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่าได้นิ่งเฉยการเป็นผู้ช่วยหาเสียงเป็นไปตามระเบียบกกต.ได้รับค่าจ้างวันละไม่เกิน300 บาทอดีตนายกสมัครสุนทรเวชโดนสอยมาแล้วเรื่องเป็นลูกจ้างรายการชิมไปบ่นไปถ้าใช้บรรทัดฐานเดียวกันและตัดสินง่ายมากไม่ต้องรากยาวและการที่นายกรัฐมนตรีพูดที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมว่ามาทีไรคนที่ยากจนจะร่ำรวยยาเสพติดจะต้องหมดไปอันนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เรื่องทั้งหมดทั้งปวงวินิจฉัยง่ายกว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองซะอีกการยุบพรรคก้าวไกลในอดีตข้อหาล้มล้างทั้งที่กกต.อนุมัติให้ใช้หาเสียงแต่ผลสุดท้ายกกต.ไม่มีความรับผิดชอบบ้านเมืองจึงเกิดวิกฤตอยู่เช่นนี้
พี่น้อง FC ผู้รักความเป็นธรรมทั่วไทยทั่วโลกครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มีประเด็นสั้นๆที่น่าสนใจ น่าติดตาม ไม่ทราบว่าพี่น้องประชาชนมีความคิดเห็นเช่นไร แต่กรณีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ เคยสั่งให้ อดีตพระท่านนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวช พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว ด้วยข้อหาว่าเป็นลูกจ้าง ทำกับข้าวรายการชิมไปบ่นไป ชิมไปบ่นไปท่านสมัครสุนทรเวช ไม่เคยบอกด้วยตัวเองว่าเป็นลูกจ้าง แต่ยังถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ด้วยการไปเปิดพจนานุกรม หาคำว่าลูกจ้าง เพื่อเอานายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชให้พ้นเส้นทางการเมืองให้ได้ตามความต้องการให้เป็นไปดังใจ ของเผด็จการในขณะนั้น ผมหวังว่ากรณีที่จะพูดต่อไปนี้ จะเป็นบรรทัดฐานนั้นสำคัญ ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญ ได้เคยวินิจฉัยไว้เป็นเช่นนั้นมาบัดนี้ จะยืนยันคำวินิจฉัยนั้นหรือไม่ชัดเจน ยิ่งกว่ากรณีท่านสมัครสุนทรเวช สวัสดีครับคุณก้องกิตตาการแม่นประพันธ์บัณฑิตขอบคุณมากครับ กรณีนี้ก็คือว่า มีรัฐมนตรีของพรรค เพื่อไทย ประมาณ3 คน ได้ขึ้นเวทีหาเสียง ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ครั้งที่ผ่านมา ด้วยประกาศตนว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียง แม้กระทั่งทักษิณชินวัตรก็บอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงณัฐวุฒิก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงวันละ300ไอ้นั่นไม่เป็นไรเพราะเขาไม่มีตำแหน่งแห่งที่แต่บรรดารัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีมีปัญหาแน่นอน ถ้าไม่มีปัญหาจะต้องมีปัญหา อ่านที่เขาส่งมาหน่อย นายหัวไซ ทำเท่าเรื่องเพื่อน นายหัวไซน่าจะคนปักใต้ เขาเขียนมาว่า3รัฐมนตรีขึ้นเวทีปราศัยเป็นผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจ.ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ นางสาวแพทองธาร นายสุริยะและนางมณพรเจริญศรี ขึ้นเวทีเป็นผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจ.เข้าข่ายเป็นลูกจ้าง ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 187 อันอาจเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา 170 วงเล็บ 5 หรือไม่ กกต.ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่าได้นิ่งเฉย การเป็นผู้ช่วยหาเสียงเป็นไปตามระเบียบกกต.ได้รับค่าจ้างไม่เกินวันละ300 บาท อดีตนายกทักษิณก็พูดบนเวทีหลายครั้งว่าเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียงรายได้วันละ300เรื่องนี้ ถ้าดูเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้ ถ้าดูเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ดูที่ว่าแต่ละมุมมองของคนเป็นอย่างไร จะชี้ผิดชี้ถูกมันคนของใครถ้าเป็นของกู กูจะเงียบไว้ก่อนก็เป็นไปได้ เรื่องนี้คุณเรืองไกร ได้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วด้วยน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง นายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีหาเสียงเป็นผู้ช่วยหาเสียงรัฐมนตรีด้วย และที่สำคัญวันนี้ผมกำลังพูดอยู่ที่อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ที่นี่ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง มาวันอาทิตย์ บอกว่ามาในตำแหน่งหัวหน้าพรรคผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่านายกรัฐมนตรีนี่มันเป็นทุกวันหรือว่าเว้นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ มาพูดบนเวทีอย่างท่านองอาจว่า มาเทไร พรรคเพื่อไทยเนี่ย ความยากจนจะหมดไปใครจนจะรวยมาทีไร ยาเสพติดต้องหมดไป เรื่องนี้ก็สำคัญ และการที่มาขึ้นเวทีหาเสียงอย่างนายหัวไซพูดนั่นแหละครับ ผมมั่นใจเลยถ้าดูตามภาษาชาวบ้านผิดกฎหมายอย่างแน่นอนถ้าสมัครสุนทรเวชผิด รัฐมนตรีที่ขึ้นเวทีหาเสียงนายกอบจ.ครั้งนี้ก็ผิด เมื่อเราว่าผิด แต่เราไม่ใช่องค์กรที่ชี้ถูกชี้ผิด เป็นองค์กรที่จับผิดประชาชนอย่างผมเนี่ย องค์กรที่ชี้ถูกชี้ผิดก็คือศาลรัฐธรรมนูญ และเราเห็นแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้อะไรทะแม่งทะแม่งมาอย่างมากมายก่ายกอง ยกตัวอย่าง ของพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่เขายุบพรรคก้าวไกลเนี่ย กกต.เนี่ยเป็นต้นเหตุ อนุญาตอนุมัติให้พรรคก้าวไกลใช้112ในการหาเสียงเลือกตั้ง เมื่อหาเสียงเลือกตั้งเสร็จสรรพประชาชนไว้วางใจมาอย่างมากมาย เรื่องก็ถูกร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ว่าผิดกฎหมายล้มล้าง การที่ก้าวไกลหาเสียงและถูกยุบข้อหาล้มล้างอะไรต่อมีอะไรไปดูเถอะครับ ยุบไปแล้ว ทีนี้ไอ้ต้นเหตุที่อนุญาตให้ ก้าวไกลไปหาเสียงคือไอ้กกต.จะรับผิดชอบกรณีนี้อย่างไร นี่คือจะต้องติดตาม ไล่ล่าเอาความผิดให้ได้อย่าให้กกต.ลอยนวล ถ้ากกต.ไม่อนุญาต มีหรือ ที่พรรคก้าวไกลเขาจะกล้าไปหาเสียงเช่นนั้น และเรื่องเหล่านี้ล้มล้างหรือไม่มันต้องใช้วินิจฉัยกันนานใช้ดุลพินิจกันนาน มันยากนะครับเพราะมันไม่มี หลักฐานเห็นจะๆเลย เพียงแค่เดาเพียงแค่ตีความ แต่ในขณะเดียวกันหลายพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย เกี่ยวกับศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย เห็นกันจะๆเลย ที่บอกว่าซุกหุ้นอะไรทำนองนั้นเนี่ยเห็นกันจะๆแต่เขายังบอกว่าไม่ใช่ ดังนั้นไม่ใช่ว่าองค์กรเหล่านี้เขาจะชี้ผิดชี้ถูกได้อย่างถูกต้องนะครับ บางทีมันก็ลอดช่องไปด้วย เอาละครับ เรื่องทั้งหมดทั้งปวงการที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีขึ้นเวทีหาเสียงนั้นเนี่ย รอฟัง รอดูว่าการยื่นร้องของเรืองไกรเลกิจวัฒนะอดีตสวเนี่ยจะเป็นเช่นไร ชัดเจนเลย ตามภาษาชาวบ้าน แต่ภาษากฎหมายมากหมอมากความจะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากันอีกที นะครับเช้านี้ ตั้งข้อสังเกตให้พี่น้องประชาชนติดตามแค่นี้ กำลังเตรียมรถอยู่ จะไปตรวจท่าทราย ด่าน นครพนมคำม่วน ได้เรียนท่านผู้ว่าไปแล้วว่าถ้าแก้ปัญหาท่าทรายเถื่อนที่มันวิ่งเกลื่อนเมืองถนนพังฝุ่นควันพิษไม่มีการปกคลุมบรรทุกน้ำหนักเกินแก้ไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องขับไล่ผู้ว่า โชคดีครับโชคดีปลอดโรคปลอดภัย